สวัสดีครับ เช้านี้ผมมาเปิด ผลผลิตของเตาทดลองเผาครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งครั้งที่ สิบเอ็ด นี้มีปัจจัยสำคัญที่แตกต่างจาก ทุกครั้งที่ผ่านมาก็คืออบไม้แบบ steaming นะครับ ก็คือ อบปิดปล่องคืออบด้วยไอน้ำนั่นเองนะครับ นานถึง หก ชั่วโมง นะครับ ผลท่านคงจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า แยกความแตกต่างได้ชัดเจนน้อยมากนะครับ แต่ว่าก็เห็นอยู่ว่า รูปร่างลักษณะอาจจะดีขึ้นบ้าง แต่ว่าไม่น่าจะเป็นเพราะว่าการอบ เพราะว่าผมอัพอุณหภูมิขึ้นไปสูงสุดแค่แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คือคราวนี้ไม่ได้ไม่ได้อัพอุณหภูมิขึ้นไปสูงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวเตาที่ต่อไปเตาที่ สิบสอง พอดีเห็นอาจารย์ปันเผานะครับ ผมก็ ระลึกแล้วก็สำนึกขึ้นมาเลยว่าเอ้ยผมนี่มันยังเผาไม่เป็นเลยนะครับ เพราะว่า เพราะอะไรทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผม ผมหลีอย่างเล็กที่สุดก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับเพิ่งมาเจอคำว่าหลีเท่า เอ่อนิ้วก้อยรูเท่านิ้วก้อยนี่แหละนะครับ ก็แสดงว่าการหลีและการเผาแบบค่อยเป็นค่อยไป มันก็น่าจะได้คำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือว่าได้ผลเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเตาที่สิบสองมาลุยกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า การการเผาแบบหลีแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันน่าจะไปช่วยผมควบคุมอุณหภูมิ ตอนที่เราเก็บน้ำส้มควันไม้ก็คือตอนที่เราเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ย ผมเขียนไว้ในบันทึกในแจ้งในหลายคลิปนะครับถูกบ้างผิดบ้างแต่อาจารย์กิติท่านก็ช่วยปรับนู่นปรับนี่มาบ้างแต่ว่า ข้อข้อสรุปสุดท้ายก่อนที่จะเห็น การเผาของอาจารย์ปันเนี่ยผมสรุปว่าไม่มีทางที่เราจะไปควบคุมอุณหภูมิได้ ได้นะครับเพราะว่ายังไงอุณหภูมิก็เกินสี่ร้อย ห้าร้อยขึ้นมาในขณะที่บางจุดเนี่ยยังไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย แต่พอเห็นวิธีการหลีแล้ว ผมก็มีสมมุติฐานใหม่ว่า ต่อไปเตาที่สิบสองเนี่ยผมจะใช้วิธีการหลีเพื่อควบคุมอุณหภูมิให้ ให้อยู่ไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบ แล้วผมจะเก็บน้ำส้มควันไม้ที่อุณหภูมิไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบให้ได้ที่ผ่านมาเนี่ยปาจุดที่หนึ่งจุดที่สองปาเข้าไปห้าร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะครับเราเก็บน้ำส้มควันไม้เฉยเลยนะครับ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วมันมันเป็นอันตรายมีสารก่อมะเร็ง โอเคก็ก็ได้แนวทางนะครับขอบคุณอาจารย์ปันนะครับ ที่บอก เอ่อวิธีการนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับวิทยาทานนะครับ ส่วนความต้านทานของเตานี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแม้ว่าผมจะคงอุณหภูมิไว้ที่แปดร้อยกว่าๆแต่ว่า ตัวความต้านทานเนี่ยมันก็ ต่ำกว่าร้อยโอห์มต่ำกว่าสิบโอห์มอยู่แล้วนะครับถ้ากรณีที่เรากดเนื้อเข้าไปแน่นๆมากๆเนี่ยเนี่ยสุ่มๆมาเนี่ย นะครับ เนี่ย หกโอห์มห้าโอห์มเจ็ดโอห์มประมาณนี้ แน่นอนว่าถ้าเผานานเอ่อเป็นเก้าร้อย เก้าร้อยกว่านานๆเนี่ยมันให้อุณหภูมิที่ต่ำไอ้ไอ้ความต้านทานหรือความบริสุทธิ์ของคาร์บอนที่ต่ำกว่านี้แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีผลแตกต่างกันมาก คือตั้งแต่ต่ำกว่าร้อยมาละมาเราก็ใช้เป็นถ่านเป็นเครื่องกรองน้ำได้แล้วนะครับตอนนี้กำลังพิสูจน์กันอยู่ หยิบยกเอา ทุกชั้นทุกตำแหน่งของเตานะครับได้ถ่านที่มีคุณภาพโอเคแล้วล่ะเหลือรูปพรรณสันฐาน โอเคครับคลิปนี้ ได้ความรู้ขึ้นมา มากเลยนะครับได้บันไดคือบันไดที่จะเดินต่อไปนะยังไม่ได้เดินขึ้นได้ก็คือการควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ต่ำกว่าสี่ร้อยเป็นระยะเวลานาน เห็นท่านอาจารย์ปันบอกว่ามีสถิติที่ท่าน เคยเห็นอยู่ที่หลีได้นานไว้โดยที่เตาไม่ดับเลยอยู่ถึงยี่สิบสามชั่วโมงนะครับ คือให้กระบวนการมันค่อยเป็นค่อยไป แล้วสุดท้ายค่อยไปอัพอุณหภูมิอัพขึ้นไปถึงพันนะครับ โอเคเดี๋ยวใครที่สนใจก็ติดตามมาลุยกันนะครับเป้าหมายของเราไม่ใช่อุตสาหกรรมที่เป็นเจ้าของคนเดียว แต่เราจะเป็นมดต่างคนต่างเผาเผาคนละที่เอาผลงานที่มีคุณภาพเดียวกันคุณภาพเท่ากัน มาทำตลาดร่วมกันนะครับ พออยู่พอกินร่วมกันตามรอยพระราชาครับสวัสดีครับ